ประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า ถ้าท่านใดนะครับติดโควิดนะครับหรือต้องรักษาเนื่องจาก เป็นโควิดนะครับสามารถได้รับเงินชดเชยนะครับสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสมทบ ในมาตราต่างๆนะครับทั้งมสามสิบสาม มสามสิบเก้า และมสี่สิบนะครับหากท่านใดติดโควิดนะครับก็มีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยนะครับหรืออาจจะเรียกว่า เงิน ทดแทนนะครับการขาดรายได้ต่างๆนะครับถ้าเกิดเป็นในส่วนของมาตราอื่นแต่ก็จะมีเงื่อนไขยิบย่อยนะครับอย่างมสามสิบสามที่เคยพูดกันไปแล้วนะครับว่า มีการชดเชยอย่างไรนะครับซึ่งชดเชยเนี่ยต้องรักษาเกินกว่าสามสิบนะครับชดเชยตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ดนะครับเป็นต้นไปนะครับของการลาป่วยเป็นต้นนะถ้ายังไม่เกินสามสิบวันเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยทางนายจ้างนะครับทางนายจ้าง เขาดูแลอยู่แล้วนะครับเขาจ่ายเงินให้คุณเต็มอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวเขาไม่มีการหักนะเพราะตามกฎหมายแรงงานเนี่ยนะครับสามารถรักษา รักษาป่วยได้ตามป่วยจริงนะครับแต่นายจ้างมีสิทธิ์ที่จะจ่ายเพียงแค่สามสิบวันเพราะนั้นมันได้สิทธิ์ตรงนั้นอยู่แล้วมันไม่ได้ถูกหักเงินเดือนอะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าเกิดรักษาตัวมากกว่านั้นนะครับอาจจะ เป็นโควิดที่ร้ายแรงนะครับ รักษาตัวมากกว่านั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดขึ้นไปของการลาป่วยนะครับก็สามารถรับเงินทดแทนนะครับร้อยละห้าสิบของค่าจ้างแต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับมันก็จะแบ่งเงินกันไปนะครับ ส่วนมสามสิบสามที่เป็นมาตราที่เราพูดถึงนะครับเรามาพูดถึงมสามสิบสามจะรับเงินทดแทนการขาดรายได้นะครับร้อยละห้าสิบนะครับร้อยละห้าสิบเป็นต้นไปเออร้อยละห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับโดยคิดจากฐานอัตราการนำส่งเงินสมทบนะครับของผู้ประกันตนคือเราส่ง สี่พันแปดร้อย บาทนะครับโดยต้องมีเอกสารเป็นใบรับรองแพทย์นะครับและเงื่อนไขของการได้รับสิทธิ์นะครับในในมาตราสามสิบเก้านี้ก็คือต้องส่งเงินสมทบมาสามเดือนนะครับภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนนะครับก่อนวันเข้ารับรับการรักษานะครับใครที่ไม่ตรงตามเงื่อนไขก็ไม่มีสิทธิ์ได้นะบางคนเนี่ยเพิ่งเข้ามาตราสามสิบเก้านะครับได้เพียงแค่เดือนสองเดือน ก็ไม่มีสิทธิ์ได้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้านะครับมาตราสามสิบเก้า นะครับแล้วก็ส่งบ้างไม่ส่งบ้างนะครับโดยส่งไม่ครบนะสามเดือนนะครับภายในในระยะเวลาสิบห้าเดือนเนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้สิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นสิทธิ์เนี่ยต้องดูด้วยว่าได้เท่าไหร่นะครับเมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณได้รับสิทธิ์นะครับในมาตราสามสิบเก้าคุณไปยื่นเจตจำนงนะครับขอรับเงินทดแทนการขาดรายได้นะครับที่สำนักงานประกันสังคมนะครับโดยเอาใบรับรองแพทย์นะครับไปด้วยนะไปยื่นด้วย นะครับคุณก็จะได้รับเงินมาเงินอาจจะไม่ได้สูงอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเงินทดแทนนะครับในช่วงที่คุณพักรักษาตัวนะครับมันก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับอะไรที่เป็นสิทธิ์ของคุณไปใช้สิทธิ์ให้เรียบร้อยซะนะครับเพราะมันเป็นสิทธิ์ที่คุณจะเอาไปดูแลนะครับส่วนมาตราสี่สิบนะครับรับเงินทดแทนการขาดรายได้มาตราสี่สิบเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสามทางเลือกด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น เขาก็ได้รับเหมือนกันนะครับพิจารณาจากเอกสารใบรับรองแพทย์และส่งเงินสมทบสามเดือนนะครับภายในระยะเวลาสี่เดือนก่อนใช้สิทธิ์เหมือนกันนะครับก็มีเงื่อนไขอีกทีนึงเดี๋ยวไปพูดกันนะมสี่สิบเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับกับข่าวสารประกันสังคมนะครับฝากกันไว้ใครชอบกดไลค์กด Subscribe นะครับหรือคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้มีเวลาเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะครับ